เนี่ยแล้วมันก็อร่อย
มันคืออะไรคะเนี่ย
เลมอนไง กับมะปิ๊ด
หรอ มะปิ๊ด
ทำไมต้องชื่อแบบนั้นด้วย ก็มันปี๊ดเจียวอะนะ
ปี๊ดเจียว
เปรี้ยวไม่ใช่เจียวเปรี้ยว
ก็ลีอาบอกก็มันปี๊ดเจียวอ่ะเมื่อกี้
เฮ้เหรอ
เปรี้ยวจี๊ดหรือเปล่าไม่ใช่ปี๊ดเจียว
ค่ะ เจียวปี๊ด คำอะไรก็เลย
อืม
อร่อยอ่ะ แต่ลีอายังไม่ค่อยชอบเม็ดสีนี้นะเม็ดแบบเนี้ยลีอาไม่ค่อยชอบแต่ชอบไอ้
ว่า
พวกไม่รู้ว่ามันแปลกๆนะแต่ลีอาชอบไอ้เนื้อไอศครีมมันอะ
เหรอคะ
ใช่ กับเลมอน
เปรี้ยวมากไหม
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ก็เปรี้ยวอะ
เหรอคะ อืม
อยากชิมไหมล่ะมัน <laughs> แบบว่าน่าจะแบบ อย่างเงี้ย เกี่ยอันนี้ออกอะ
อืม
<laughs>
อืม ลีอาชอบเปรี้ยวน่าจะชอบ
ใช่ชอบ ใช่เลยเอาก็ชอบ
รีวิวซิรีวิว
ฮะรีวิวเหรอ
เออ
อะไรก็ได้ใช่ไหม
อืม
เอาแป๊บนึงนะ
กินแล้วมันเป็นยังไงก็รีวิว
คือมันจะเป็นแบบ ออกรสเปรี้ยวออกรส เปรี้ยวหวานอะเปรี้ยวหวานหวานอะ
อืม อืม
นั่นแหละเป็นรสส้มรสอะไรอย่างเงี้ย
เหรอคะ
เออ
แค่นี้เหรอ
ใช่
รีวิวจบแล้วเหรอ รีวิวสั้นจัง
มันมีแค่นี้ มันมีแค่นี้จริงๆอ่ะ
เหรอคะ ว้า
ช่ำช่ำ
เวอร์
ASMR
ASMR
กินได้เรื่อยๆเลยเนี่ยถ้ามันไม่มีเม็ดอันเนี้ย
เช็คบิลเลยครับ
เลอะปากไปหมดแล้ว
บาย
บายอร่อย แล้วแต่